안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตโมเมนต์ในคอนเสิร์ตนะครับรอบ Sound Check Blackpink Born Pink Encore in Bangkok กันดีกว่า วันนี้นะครับอากาศเนี่ยก็คือค่อนข้างร้อน ถือว่าร้อนเป็นปกติของทางบ้านเราเลย ร้อนกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ยังไงก็เท่ากับร้อนอยู่ดีนะครับ ดังนั้นบลิงทุกคนก็เลยพกร่มกันไปเต็มที่เลย นอกจากจะช่วยกันแดดแล้วเนี่ยก็ยังช่วยกันฝนด้วยนะครับ เพราะว่าพยากรณ์อากาศก็บอกเหมือนกันว่าอาจจะมีฝนตกนะครับ ดังนั้นเนี่ยกันเหนียวไว้ก่อน เอาไปกันแดดก็ได้เผื่อฝนตกก็จะได้กางร่มจะได้ไม่เปียกกันด้วยนะครับ และด้วยความที่เป็นห่วงแฟนคลับ เป็นห่วงพี่บลิงใส่ใจทุกคนนะครับลิซ่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวแทนประเทศไทยก็สื่อสารกับแฟนคลับนะครับ ถามว่าวันนี้เนี่ยร้อนกันมากทุกคนร้อนกันไหม แต่ด้วยความที่เป็นคนไทยคนเดียวในวงนะครับ การที่ลิซ่าเนี่ยจะคุยกับใครสักคนหนึ่งก็เลยเลือกหันไปคุยกับโรเซ่เป็นภาษาไทยนะครับทำเอาแฟนๆเนี่ยขำกันเลยว่าเอ้ยคนไทยคุยกับโรเซ่นะครับลิซ่าพูดภาษาไทยกับโรเซ่ไป แล้วก็ไม่ได้พูดเพียงแค่แบบว่าเออคำสองคำนะครับ เป็นประโยคแบบสื่อสารยาวๆเลย พูดถึงแฟนคลับด้วย มองหน้าโรเซ่ไปด้วยนะครับ บอกว่าวันนี้อากาศร้อน ทุกคนเนี่ยโอเคกันหรือเปล่า และก็ดูเหมือนว่าฝนจะตกด้วย ทุกคนพกร่มหรือว่าพกเสื้อกันฝนกันมาด้วยไหม แฟนคลับก็บอกว่าพกมา ลิซ่าก็ตอบกลับไปนะคะว่าดีมากเลย แต่ว่าหันไปคุยกับโรเซ่ โรเซ่ก็พยายามตั้งใจฟังแล้วก็ตอบว่าค่ะ ค่ะ ค่ะ ทำเหมือนแบบว่าสื่อสารกันเข้าใจเลยนะครับ แฟนๆก็อดหัวเราะแล้วก็อดขำกับโมเมนต์นี้กันไม่ได้ จนสุดท้ายแล้วลิซ่าก็เลย อธิบายให้โรเซ่ฟังนะครับ เป็นภาษาเกาหลีให้พี่เจนนี่ให้พี่จีซูเนี่ยเข้าใจด้วย พอโรเซ่เนี่ยรู้แบบนั้นแล้วก็อ๋อ ดีมากค่ะ ดีมากค่ะ พูดเป็นภาษาไทยตอบกลับมา แล้วก็หันมาบอกกับบลิงทุกคนตรงหน้านะครับ บอกว่า Bangkok ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะ
บอกเลยนะครับว่านี่คือโมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยเข้าขากันได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าลิซ่าจะคุยภาษาไทยไปโรเซ่ก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็ตอบค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ที่สำคัญเลยนะครับ ต่อให้ฝนตกเนี่ยเชื่อว่าพี่บลิงทุกคนก็ไม่กลัว เพราะว่าพกอาวุธพกอุปกรณ์กันมาเต็มที่แล้ว แต่ก็ขอให้อย่าตกเลยจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าคอนเสิร์ตจะได้สนุกไปด้วยกัน จะได้ร้องจะได้เต้นจะได้โยกไปโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยฝนจะตกจะเปียกแล้วก็จะพากันไม่สบาย วันนี้ลิซ่าเนี่ยดีดมากๆเลยนะครับทุกคนดีด้าสุดๆ ดูสนุกสนาน enjoy กับทุกอย่าง จนแฟนๆแซวว่าก่อนขึ้นเวทีมาเนี่ยน้องกิน M100 หรือว่ากินกระทิงแดงมากันแน่ เพราะว่าดูสนุกสนานดูดีดมากๆ ดูเหมือนไม่เหนื่อยเลยทั้งที่เมื่อวานเนี่ยก็เพิ่งไปงานมา อากาศเนี่ยวันนี้ร้อนนะครับแต่ว่าทางคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็เตรียมพัดลมเอาไว้ให้อยู่ตรงมุมเวทีสาวๆเนี่ยก็เลยจะเดินไปหาพัดลมกันบ่อยหน่อยโดยเฉพาะโรเซ่เนี่ยเดินไปแล้วก็ดึงเสื้อขึ้นให้ลมเป่าเข้าไปด้วยนะครับทำเอาแฟนๆกรี๊ดไปเลยว่าเอ้ยโรเซ่ก็เท่เหมือนกันและวันนี้มีลิซ่านะครับที่คอยสื่อสารกับบลิงทุกคนแล้วก็มาอธิบายให้กับพี่ๆในวงฟังดังนั้นหมดปัญหาเรื่องการสื่อสารไม่เข้าใจเพราะว่านี่เจ้าถิ่นเขาอยู่นี่แล้วนะครับเมืองไทยเมืองแห่งลิซ่านั่นเองมีจังหวะโบ๊ะบ้าขายขำด้วยนะครับแชร์ลิซ่าเนี่ยเขานั่งเล่นกันแล้วก็กล้องเนี่ยจับนะครับภาพก็เลยขึ้นไปที่จอใหญ่จังหวะโรเซ่จะทำ mini heart แต่ลิซ่าเนี่ยจะทำอีกอย่างหนึ่งจนโรเซ่ต้องบอกว่าเฮ้ยแกฟังก่อนใจเย็นแกก็จะแรงเพื่อดูนี่ให้ทำแบบนี้ก็หัวเราะกันไปเลยนะครับกล้องก็จับได้แฟนๆก็เห็นกันหมดแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยปล่อยโก๊ะกันบนเวทีขนาดไหนโรเซ่เนี่ยเหมือนจะแบบว่าแซวลิซ่าหน่อยนะครับบอกว่าให้ทำมือดีๆทำมือเป็น mini heart แบบนี้เดี๋ยวก็ไปเผลอทำมืออย่างอื่นเข้ากล้องไปอีกแล้วก็จะกลายเป็นไวรัลกลายเป็นเรื่องตลกบนเวทีไปพอทั้งสองคนเข้าใจมุกกันก็คือหัวเราะกันเฮฮาเลยนะครับนับเป็นโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นในคอนเสิร์ตรอบ sound check ในวันนี้ที่ Blackpink BORNPINK Encore in Bangkok Day 1 นั่นเองนะครับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ